สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคมปี 2025 เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลอิตาเลียนซูเปอร์คัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศ เวลาตี 2โบโลญญาจะพบกับอินเตอร์มิลาน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ HD4 นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 22 เวลาตี 3สวอนซีจะพบเร็กแฮม คู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 17 เวลาตี 3บาเลนเซียจะพบเรอัลมายอร์กา คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 15 เวลาตี 2 ครึ่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะพบกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 15 เวลาตี 3 15 นาทีเอสโตริลจะพบสปอร์ติ้งบลากา โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 17 เวลาเที่ยงคืนโคคาเอลิสปอร์จะพบอันตันเยสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 19 เวลาตี 2:45 ชาเลลัวจะพบเกง โปรแกรมฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 19 เวลาตี 2 ครึ่งเออีบาจะพบเรอัลบายาโดลิด โปรแกรมฟุตบอลเซเรบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 17 เวลาตี 2 ครึ่งบาลีจะพบคาตาซันโล และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 17 เวลาเที่ยงคืนครึ่งแฮร์ธ่าเบอร์ลินจะพบกับบิเลเฟล และพาเดอร์บอร์นจะพบดัมสตัดนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ